สวัสดีครับพบกับช่อง ฮีโร่สุรินทร์นะครับ วันนี้เรามาพบกับไร่หลังเขาโฮมสเตย์ นะครับบรรยากาศดีมากเลย ผมมากับราตรีนะครับสองคน ดูนาง นางแบบปลื้มมากเลยนะ โอ้ยลงน้ำ น้ำเย็นไหมคุณราตรี
น้ำเย็น
น้ำเย็นมากเลยนะครับ บรรยากาศดีมากเลย ตรงนี้เป็นที่สิ้นสุดนะครับของไร่นะครับ สิ้นสุดตรงนี้นะ แล้วก็จะเป็นลานกลางเต็นท์ ลานกลางเต็นท์ที่ ที่มีน้ำนะครับไหลผ่านล้อมรอบเลยนะ ไหลไปถึงนู่นนะครับ พวกผมกางเต็นท์พวกผมไม่ได้กางเต็นท์นะครับ เพราะว่าอุปกรณ์มันไม่ครบนะครับก็เลยไปเช่า โฮมสเตย์ไว้กี่บาทนะแม่
สองคนแปดร้อยค่ะ
สองคนแปดร้อยใช่ไหม
ถ้ากางเต็นท์คนละร้อยห้าสิบบาท
โอเคไปพาไปดูบรรยากาศหน่อยราตรี ขึ้นไปข้างบนดิคะ ข้างบนจะเป็นป่าไผ่นะครับ ทางรถมาถึงเอ้ยเดี๋ยวบอกก่อน ตรงนี้นะครับมี ที่กางเต็นท์ตรงนี้มีปลั๊กนะครับปลั๊กไฟ ปลั๊กไฟถึงที่นะ นี่นะ มีปลั๊กไฟมาถึงที่นะครับข้างลำธารเนี่ยนะ ปลั๊กไฟเนี่ย ดีมากนะครับ ไปไปดูข้างบนกัน
บรรยากาศกางเต็นท์ริมลำธารสวยมาก
สวยมาก แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกนะครับมีครบเลยนะ เนี่ยถ้าถ้าเพื่อนๆมามีมีมี มีเพื่อนๆมามากางเต็นท์อย่างเงี้ยเนี่ย บรรยากาศจะสนุกมากเลยนะ แล้วมันต่าง กันอีกแบบหนึ่งกับเขาใหญ่นะครับส่วนมากพวกผมจะไปเขาใหญ่กันนะ
เขาใหญ่ที่ว่าคนจะแออัดมาก
ใช่
แต่อันนี้เงียบสงบ เป็นส่วนตัวมาก
แล้วก็ดูนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกห้องน้ำนะ อยู่ใกล้เลย เป็นห้องอาบน้ำนะครับแล้วก็ห้องน้ำมีน้ำร้อน ให้อาบด้วยนะครับแล้วก็แบ่งเป็นห้องน้ำผู้หญิงผู้ชายอย่างอย่างชัดเจนนะครับ ที่จอดรถก็สะดวกสบายนะครับ บรรยากาศสวยมาก ป่าไผ่ ไผ่บงหวาน ถ้ามาเป็นหมู่คณะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยกางเต็นท์แล้วก็ คือบรรยากาศเป็นส่วนตัวมากเลยนะครับ ตรงนี้เป็นอะไรคุณราตรี
อันนี้ห้องน้ำอีกห้องหนึ่ง
ห้องอาบน้ำเหรอ
ห้องอาบน้ำผู้หญิงผู้ชายก็แบ่งกัน มันจะเป็นสองล็อก
เขาแบ่งกัน
นี่จะเป็นร้านค้า
ร้านค้า
แล้วก็จะมีอาหารตามสั่ง แล้วก็มีหมูกระทะสั่งได้ตลอดนะคะ
แบบแบบว่าสิ่งอำนวยความสะดวกมีครบเลยนะครับ มีครบมากนะครับ ร้านค้าก็นี่เห็นไหม นี่ก็เจ๊เห็นไหมเจ๊ <laughs>
ไม่ไป
เดี๋ยวมาดูมาดูก่อน ในในในร้านนี่มีทุกอย่างเลยครับ ครบทุกอย่างเลย นี่ครบทุกอย่างเลย แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกมีแบบโอ้โห แบบ ทุกคนที่ชอบบรรยากาศในการกางเต็นท์น่ะต้องต้องมาที่นี่นะครับ
นี่เปิดใหม่ได้ปีหนึ่งนะคะเนี่ย
เปิดได้ปีหนึ่งใช่ไหม
ใช่ ป้ายหลังเขาป้าย
นี่ ไร่หลังเขา ริมธารโฮมสเตย์อำเภอสวนผึ้ง ยินดีต้อนรับนะครับ ศูนย์ เก้า แปด แปด สอง ห้า ยังนี่สอง เจ็ด ห้า สี่บ่
เช็คอิน
เช็คอินหลัง สิบสามนาฬิกาเช็คเอาท์ก่อนเที่ยงนะครับ บรรยากาศ ที่ตรงนี้นะครับจะเป็น ที่ส่วนบุคคลนะครับ แล้วก็มี Wi-Fi มี Wi-Fi อยู่สองจุดนะครับ Wi-Fi เข้าถึงแต่ถ้าเน็ตมือถือเนี่ย ของของราตรีใช่เลยนะ
ดีแท็ก
ถึงไหม
ไม่ค่ะ
ของฮีโร่อะ
น่าจะเหมือนกันค่ะ
ไม่ถึงกันเนาะ
เพราะว่า ตรงตรงที่พักตรงนี้ใกล้ที่เที่ยวคือตลาดอะไรนะ โอะอะไรนะ
โอ้อะไร
โอปอย
โอ้ย
ค่ะพอเราจะ search เรา search ไปไม่ได้แต่เป็นตลาดตลาดมอน
เออ เออ
สวยมากค่ะอันนี้จะเป็นลงไปทางเช็คอินถ่ายรูปขึ้นมา
ไปลองดูดิพาไปดูหน่อย แบบสวยมากเลยนะ นี่นะครับมีไฟถ้ามีไฟมาก็จะได้กลางบรรยากาศแบบอย่างนี้เลยนะ สวยๆนั่นแหละ บรรยากาศท่ามกลางป่าไผ่ แล้วก็น้ำน้ำเด็กเด็กเด็กสามารถเล่นได้นะครับน้ำไม่ลึกนะครับ น้ำตื้น น้ำไม่ลึกเลยนะน้ำตื้นมาก ดูบรรยากาศนะครับ ดูราตรีลงอีกแล้ว <laughs> นี่มี ชิงช้าด้วย บรรยากาศชิงช้านะครับ ใครอยากฟินฟินฟินแบบนี้นะก็ มาได้นะครับ เห็นไหมเนี่ยตัวเล็กเล่นเล่นน้ำไปเลยไม่หนาวหรอคะ ดู คาที เราจะทำที่พักไว้นะครับเป็นพักพักน้ำไว้ นี่เห็นไหม พักน้ำไว้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดู ห้องพักกันนะครับห้องพักอยู่ข้างบนนะ ห้องพักอยู่ข้างบน ไปไปดูกัน แล้วก็บ้านพักนะครับเป็นบ้านพักไม้ไม้ไผ่นะ อย่างนี้เลยติดลำธารอย่างนี้เลยนะครับ จอดรถก็จอดรถติด เขาจอดติดถึงที่นะ แบบนี้เลยสะดวกสบายมากนะครับ นี่ก็เป็นบ้านพักของฮีโร่นะครับ
มีสัมภา
มีสวนทุเรียนด้วย
มีสัมภาระเอามาพร้อมไหม
ฮะ
สัมภาระ
สัมภาระอะไรเปิดดิ พอล็อกไปบอก
เรียกว่าจะกางเต็นท์มา เหมือนย้ายบ้าน
ไหน โอ้
เต็นท์มีผ้าห่มมีหมอนข้างมีไฟ
<laughs> มีเต็นท์
แล้วก็มีสายไฟหมด
ดูบ้านเป็นหลังไม้เดี๋ยวพาถ่ายให้ดูข้างนอก บรรยากาศดีมากเลยนะ ท่ามกลางเขาเลย นี่จริงเจ้าของกันเนี่ยเจ้าของกันเนี่ย เนี่ยบ้านเขา แต่ตอนนี้เดือนสิบเอ็ดนะครับ เจ้าของกำลังปลูกดอกทานตะวันอยู่แล้วก็ เป็นต้นทุเรียนแล้วก็ต้นเงาะนะครับ อืม
มีหมูกระทะส่งถึงที่นะคะ
หมูกระทะส่งเจ้าของใจดีมากเลยเนี่ยเจ้าของเนี่ย
อืม
สวัสดีค่ะ
เห็นไหม
เขาตั้งอยู่เลย
บ้านพักแต่ละหลังนะครับ นี่นะบ้านบ้านหลัง ประมาณสองเมตร สองเมตรนะครับคูณ สองคูณสามนะครับ นี่หมูกระทะมาส่งพอดีเลยเห็นไหม <laughs> ส่งถึงที่นะครับหมูกระทะ แล้วก็รถรถจอดได้ถึงที่นะ
อร่อยช่วยรีวิวด้วยนะคะ
นะ หมูกระทะของเจ๊แล้วเนี่ย
ค่ะ
มีมีชื่อร้านไหม
ร้านริมทางไทรงามค่ะ
ริมทางไทรงามนะครับ นี่
ไอ้นี่
ไม่ยืน
บริการถึงที่นะ มีหมูกระทะมีอาหารตามสั่ง พร้อมเสิร์ฟนะครับ บรรยากาศดีมาก ดูวะดูวะ เดี๋ยวพาไปดูในห้อง ในห้องเป็นห้องแบบ ที่นอนสองคนสามคนได้พอดี นะครับ แล้วก็เป็นมุ้งมุ้งแบบ เพื่อนๆเคยเห็นไหมที่ว่ามุ้งแบบ ชาวจีนคนโบราณอ่ะที่เขานอนอ่ะเป็นมุ้งกลมอ่ะ เป็นมุ้งกลมกลางมุ้งกลมนอนนะครับ ดูบรรยากาศข้างในกัน ดูประตูนะเวลาเวลาเขาล็อกประตูแม่ดูสิ ล็อกประตูไง นี่ล็อกประตู ข้างในเป็นมุ้งแบบนี้นะครับกลมๆ เอาไฟดับเฉย ที่นอนก็สวยนะครับ
กดไลค์ให้แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมติดตามช่องฮีโร่สุรินทร์นะคะ
แล้วก็
ช่องราตรีฮีโร่ด้วยนะคะ
<laughs> ลากันไปกับภาพสวยๆบรรยากาศสวยๆนะครับวันนี้ ขอนอนพักผ่อนเอาแรงก่อนพรุ่งนี้จะไปถ่ายคลิปต่อนะครับ บ๊ายบาย